ดีพี่ๆทุกท่านครับ ไปดูกับดักปลากันครับ คราวนี้ เจ็บตาครับนี่ โอ้ เศษไม้เศษอะไรเข้าตาอักเสบ เศษไม้ขี้ยางนี่แหละ ไปครับ นี่ อันใส่ปลา ที่ใส่ปลานะครับ เผื่อได้นะครับวันนี้นะครับ ไปลุ้นดูนะครับ โอ้ย เป็นหวัด ไปดูกับดักปลากันนะครับ ว่าจะหมานไหม จะได้ไหม ไปรอดูก่อนนะครับ ผักบุ้งก็เยอะนะ นี่ บัวก็เยอะนะครับ ไม่ได้เอาไปปลูกที่บ้านบ้าง อันนี้โดนไหม ลุ้นดูนะครับ ผักบุ้งลอยน้ำนะครับนี่ น่าไปผัดครับ ไปดู เลาะดู ไม่โดนครับตัวนี้ นี่ ใส่แบบนี้นะครับ ยังไม่ลั่น ไปเลาะดู เดี๋ยวจะเก็บผักบุ้งอยู่ จะไปดูอีกอันหนึ่งครับ ดูอันนี้ โดนไหม โอ้ ยังไม่ลั่นครับ ยังไม่โดน ไป ไปดู ว่าจะเก็บผักบุ้งอยู่ครับเนี่ย ผมเก็บผักบุ้งก่อนนะครับ พี่ๆทุกท่าน เก็บผักบุ้งก่อนนะ สักเล็กสักหน่อย ผักบุ้งลอยน้ำ จะอ่อนนะครับ ถ้าลอยน้ำ ถ้ามันไม่ลอยน้ำมันจะไม่อ่อนเท่าไหร่ ผักบุ้งแดงครับนี่ แม่เอามาปลูกไว้นะ เก็บสักหน่อยครับ เดี๋ยวไปล้าง ปลอดสารพิษ เลือกเอาตัวที่งามๆ งาม นี่ครับ อย่าตกน้ำนะ เก็บก่อน กล้องตกน้ำ นี่ครับ ผักบุ้ง ผักบุ้งแดงครับ นี่ ไปครับ ได้กำหนึ่ง เก็บอีกก่อน ถ้าลอยน้ำมันจะอ่อนนะครับ ผักบุ้ง เลื้อยลงน้ำนะครับเนี่ย เลื้อยลงน้ำจะอ่อน นี่เยอะเลยครับแถวนี้ ตั้งกล้องก่อน กล้องอย่าล้มลงนู่นนะ ตกน้ำต้วมเลยนะ กำลังเลื้อยลงน้ำครับเนี่ย สวยๆ เลยครับ อวบๆ เลย เก็บไปผัดเนี่ยแซ่บด้วยครับเนี่ย เอาเยอะๆ หน่อยครับ ถ้าผัดแล้วมันจะยุบลง นี่ ลอยน้ำอวบมากครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกับดัก ยังไม่หมดนะครับ ยังอีกสองอันสามอัน มันจะโดนไหม ขอเก็บผักบุ้งก่อน นี่เยอะเชียวเลยแหละ เยอะนะครับนี่ เก็บเอา เก็บเอาก่อน ผัดครับ ผัดอร่อยนะ ผัดมาม่าก็อร่อยนะ ผัดผักบุ้งใส่มาม่านี่ แซ่บเลยนะครับแบบนี้ โอ้ แถวนี้เยอะเลยครับ แถวนี้เยอะ แถวนี้เยอะครับเนี่ย เดี๋ยววางไว้ก่อน เอาอีกก่อน งามนะครับ ที่แม่มาปลูกไว้ครับ เยอะเลยครับเนี่ย อ่อนๆ ขาวๆ บวบเลยครับเนี่ย นี่ ตัวนี้ยิ่งอวบครับ ตัวที่ลอยน้ำไปนู่นแหละ เลื้อยลงน้ำเลยครับ น่าจะพอแล้วครับเนี่ย ผัดเนี่ย ทานคนเดียวเนี่ย มา น่าจะพอแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูอีกอันนึงครับเนี่ย ปึ๊บ อ๋อ ผักบุ้งเยอะมาก กล้องอย่าตกนะ นี่ อันนี้ครับ อันนี้อย่าตกเด้อ นะครับ นี่ อันนี้ โดนไหม ถืกปลาอยู่ปะ ไม่มีครับ อันนี้ไม่มี ใส่ไว้เหมือนเดิม <laughs> อุตส่าห์เอา นี่ครับบวบของแม่ครับ แม่เก็บแล้วนี่ กำลังติดลูกครับนี่ ไปเดินต่อ ไปต่อ อึ๊บ ไปดูตัวนี้ก่อน อันสุดท้ายก่อน น่าจะโดนครับ นี่ ลั่นแล้วครับนี่ กับดักทำงานแล้ว กับดักผมทำงานแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ ได้ยินเสียงแล้ว มา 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 วันนี้ได้ยินเสียงแล้วครับ น่าจะโดน น่าจะโดนสักตัวละ อันนี้ทำใหญ่เกิน หนัก หนักน้ำ ได้ยินเสียงครับ พี่ๆ ทุกท่าน นี่ครับนี่ ให้ดู หมานครับ หมานครับ มื้อนี้ มื้อนี้หมานครับ หมาน เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ กระดองออกนี่ กระดองออกเรียบร้อยเลยนะเนี่ย นี่ครับหมาน ให้ดูนะครับ มันเข้าแบบนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับ อยู่ข้างใน สองตัว <laughs> วันนี้หมานๆ ครับ ปลาดุก ทำลาบปลาดุกนี่น่าจะอร่อยนะครับ เนี่ยได้สองตัวนะครับ ใส่ถังก่อนนะครับ กล้องผมอย่าล้มนะ เทใส่ถังก่อนครับ ลงไป ลงไป สองตัว โอ้โห โอ้โห กระดองเก่งนะ กระดองเก่งมากครับ ต้องเอาขึ้นไปข้างบนก่อน กระโดดครับ กระโดด กระโดดแรงมาก ใส่ไว้อีกที วันนี้ได้แล้ว อาหารของเราครับ อันนี้ ใส่ไว้อีกทีครับ ใส่ไว้อีกที หมานแล้วครับ หมานแล้วมื้อนี้ หมานแล้วครับ ไป <laughs> วันนี้หมานแล้วครับ โศกแล้วครับ หมาน โศก หมาน เอาไว้ข้างบนนี่แหละ เดี๋ยวกระโดด เดี๋ยวไปดูอันสุดท้ายครับ จะโดนไหม อันสุดท้ายอยู่ตรงนี้ครับ อันสุดท้าย บัวก็งามๆ ครับนี่ บัวก็งาม อ๋อ มีแต่หอยครับนี่ โอ้ หลายลูกครับหอย เดี๋ยวเอาเลย เก็บเลยครับ หมานหอยครับหลังนี้ อันนี้ <laughs> หมานหอย อันนี้โดนหอยครับ ไม่โดนปลา นี่หอย โดนปลา ได้หนึ่ง สอง สาม ได้สี่ลูกครับนี่ หอย นี่หอยปังนะครับนี่ ได้สี่ลูก พอก้อยแล้วครับนี่ โอ้ย สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวไปใส่ก่อน ใส่เอาหอยก็แล้วกัน ดักเอาหอยครับ ตัวนี้ น้ำก็มีกิน ไป คราวนี้ได้แล้ว หมานแล้วครับ วันนี้ ได้อาหารเย็นแล้วครับ สุดยอดมากวันนี้ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ได้แล้วครับ หมานสองตัวครับ อันเดียว โดนวันนี้ ใส่สามสี่อัน มาโดนอันเดียว ผักเอาลงนี่เลย ได้แล้วครับ ได้ของกินแล้ว ทำลาบปลาดุกเนี่ย ลาบแล้ว ลาบแล้ว ลาบแล้วปลาดุกนะครับ หรือว่าลาบเหนียว กลับไปบ้านก่อน เดี๋ยวรอหยอดน้ำกรดนะครับ คงจะไลฟ์สดไม่ทันนะวันนี้นะ น่าจะกลับไลฟ์สดไม่ทันครับ ต้องรอหยอดน้ำกรด ต้องแน่เหนื่อยครับ ค่ำแล้วครับนี่ 5 โมงละ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อครับ ฝากดูโฆษณาด้วยนะครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย